สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อจ้ายามมื้อเช้าเด้อ กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ นี่ก็ต้มเครื่องในหมู เจียวกินกับ อันนี้ก็ป่นปลานิ่น เอามาแต่เพื่อนนางอ้น หมักแตงมะเขือเพาะกินกับมาแสบๆน้ำกันจ้า มามาพี่น้อง <laughs> กินข้าวนำกันเด้อจ้า โดยสบายดี มามากินข้าวนำแม่หมอนป่นปลานิ่น นั่งกลางแปนเลยพี่น้อง มันห่ม เห็นมาห่มดีก็เลยนั่งกลางแปน <laughs> มามามา กินข้าว ป่นปลาป่นเอง อันนี้ซื้อตลาด อาหารบ้านๆ เครือเพาะ กินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ง่ายๆอาหารแม่หมอนบ่ได้ยากเด้ กินหยังก็อิ่มเบิดขอให้มีแต่แนวกิน พระเจ้าให้พรผลประทานอาหารประจำวันให้กินทุกมื้อเนาะได้อิ่มทุกมื้อ บ่สนใจเรื่องภายนอกเนาะพี่น้อง บ่ต้องพังบ่ต้องเบิ่ง พญามารเพิ่นว่า มารมาเบียด ถ้าหามีสติถ้าสมาธิดีๆ เรื่องราวทั้งหมดมันก็จะจบเนาะพี่น้อง อย่าไปสู่กับมารซาตานเหรอ เห็นมันสิบ่สู้กับซาตานเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าหยังขยา ผู้หมดเห็นหมด ตอบไปเพื่อหยังล่ะ ตอบไปบ่ได้หยังหมด เฮายิ่งตอบ เขาว่าให้เฮา ม่านน่ะว่าให้เฮาเฮาไปด่ามันน่ะ ยิ่งบ่ดี ให้เขาด่าเฮาภายเดียวให้เขาว่าเฮาภายเดียวเอาแต่สิว่าตามสบายใจไปโลดเด้อ ต้องที่มาว่าให้ครอบครัวแม่มอนแม่มอน บ่สนแล้ว มนุษย์บ่สนกับมาร ขอเว้าแค่นั้น อันนี้ขอเป็นมนุษย์ ซุมเจ้าน่ะมารซาตาน บ่สนเด้อพี่น้องเด้อ มารอยู่ส่วนมารมนุษย์อยู่ส่วนมนุษย์ ธรรมะชนะอธรรมเห็นไหม เจ้าสิดุด่าบ่สิดุเว้าบ่ผู้เดียว แม่นบ่พี่น้อง เจ้าสิเว้า บ่เมื่อยบ่ล่ะ มีมื้อนึงเจ้าก็เมื่อยเองเจ้าก็ยอมแพ้เอง คันเขาบ่ตอบก็ได้ มึงสิอดได้บ่มึงสิอดได้บ่น่ะ <laughs> ลองเบิ่ง ปล่อยวางเนาะ พระเจ้าเป็นผู้ตัดสิน สุดแต่น้ำพระทัยของพระองค์ ว่าบุคคลนี้จะตัดสินแบบใดสิลงโทษแบบใด ก็สุดแต่พระองค์เนาะเงินมันมอบมอบพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น บ่สนใจแล้ว เว้ากันไปเว้ากันมาบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อ เมื่อย เพิ่นไปทางมืด เฮาต้องเดินทางแจ้ง คนหนึ่งเดินทางมืดกับคนหนึ่งเดินทางแจ้งอันใดดีพี่น้อง แม่หมอนถาม คนที่งมมืดไปนี่บ่เห็นอีหยัง หน่อยหนึ่งก็มีสารพิษตอดเนาะ ซับ เหยียบน้ำบ่ อืม งูเห่างูสาคบตอดบ่คนบ่เห็นเด้คนเดินทางมืดน่ะ คนเดินทางแจ้งนี่เห็นหมด ถ้าเห็นสิ่งที่ มันมีพิษเฮาก็หลีกเฮาก็วิดไป เนาะ เปรียบเสมือนแบบนั้นเนาะพี่น้อง บ่แม่นสิเพิ่นเดินทางมืดก็สิเดินนำเพิ่นบ่ เฮาบ่ต้องเดินเฮาบ่ต้องเดินตาม เฮาเดินที่ที่ทางของเฮา เฮาต้องเอาแสงสว่างเข้าโตเฮา เฮาบ่ต้องเอาความมืดเข้าโตเฮา ความมืดคือสิ่งบ่ดี ธรรมะชนะอาธรรมเพิ่นยังเว้าอยู่ อย่าไปเบิ่งให้เห็นในตา อย่าไปฟังให้หูได้ยิน ให้มันฮ้องวาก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 ไปโลด ไปไปสนใจเนาะ มันเว้าได้แค่นี้ อยากเอาไปแค้นก็เอาไปแค้นโลด กินหยังอยากเอาไปแค้นก็เอาไปแค้นโลด ซอยกันทำมาหากิน มันไม่ได้แค่ดอกมันคนดังพอแห้งละ ดังในโลกโซเชียลพอแห้งเลยแม่มอนนะ ไม่ได้แค่ ถือว่าให้เกียรติที่สุด เอาช่องแม่มอนไปแคนน่ะ เอาเผยไปเผยแพร่ให้คนทั่วโลกฮู้ ถือว่าให้เกียรติแม่มอนที่สุด อันนี้กับแม่มอน ขอบใจหลายๆเนาะ พระเจ้าให้พรอาเมนเพิ่นว่า คนจะสิได้ฮู้ คนจะสิได้เห็นหลาย โอ้ยแม่มอนเรากินข้าวเมาะๆแม่ๆอยู่แล้วบ่เว้าให้ไผ เราไปด่าไผ มันทั้งมีผู้เพิ่นดีเนาะ ผู้เพิ่นดีเพิ่นก็ เบิ่งเพิ่นก็ ตัดสินทางที่ดี คนที่ฮ้องว่าว่ามันเป็นบ้า <laughs> แต่ละมื้อฮ้องวาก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  <laughs> ให้บ้าเป็นบ้าเลยพี่น้อง ซาตานสิงโต ซาตานเข้าร่างทรง เขานี่อ่อนอ่อนมาคนที่แจ้ง อ่อนอ่อนพี่น้องเอ้ย ใครอย่าว่าแม่หมอนก็อย่าว่าไปโลด อนุญาตให้ว่าเด้อเด้อ <laughs> อีจังซั่นอีจังซี่เอาไปเลย เอาที่สนุกปาก บาปอยู่กับผู้ทำกรรมอยู่กับผู้เฮ็ดเทวดาตัดสินพระเจ้าเพิ่นเบิ่งท่านพ่อแม่เพิ่นสิสอนบ่ลูกเอ้ยอยู่เฮือนอยู่ซานอย่าไปหลินนั่นหลินนี่เด้อกินข้าวโตสัวของเพิ่นบ่ดีเด้อลูกเด้ออืมพ่อแม่เพิ่นสอนเนาะ <laughs> อ้าวแม่มันก็อิ่มแล้วบอกสุขพังพี่น้องบ่ได้หาย <laughs> อ้ามคลิปนี้กะแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่งแม่หมอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บาย